สวัสดีค่ะพี่น้องคลิปนี้นะคะอ้อยจะพามาชมโครงสร้างบ้านอ่าสไตล์โมเดิร์นนะคะพี่น้องซึ่งตอนนี้ใส่งบประมาณไปแล้วนะคะสามแสนบาทเนาะค่ะเนาะพ่อคะบ้านหลังนี้มีด้านกว้างเท่าใดคะพ่อ ทำ ด้านกว้างเท่าใดคะ
ด้านกว้างทางกว้างมันสิบเอ็ดเมตรครับ
สิบเอ็ดเมตรเนาะค่ะทางยาวเดี๋ยวพ่อ
ทางยาวซ้ำกันกับสิบเอ็ดเมตรด้วยกันครับ
ทางยาวซ้ำกันสิบเอ็ดเมตรเนาะค่ะบ้านหลังนี้จ้างสร้างบ่พ่อหรือสร้างเอง
จะ จ้างจะสร้างเองน้ำจ้างซอยแหน่จักเล็กจักน้อยอยู่นะ
ค่ะ ตั้งจ้างตั้งหาเนาะพ่อเนาะก็คือรวมในสามแสนนี่เนาะ
ครับ ครับรวมเป็นสามแสนนะครับ
ค่ะพี่น้อง
ทั้งซื้อเหล็กอุปกรณ์หยังมันทุกอย่างกันล่ะ
อ๋อค่ะ ค่ะอ๋อค่าสร้างนี่แยกออกมาประมาณเท่าใดพ่อ
ค่าสร้างก็ มันก็คือว่าเฮ็ดเอาเองนำแน่จ้างเขาซอยจ้างร้านซอยนะครับ
อ๋อ ค่ะหลังคานี่มีจักพักพ่อ สามสี่พักเนาะพ่อเนาะแม่นบ่
อ่า
สามสี่สเต็ปเนาะพ่อหลังคาเนาะ
ก็
ค่ะ
มัน
สี่ขั้น
ครับแต่ตัวหลังใหญ่มันสองอ่ะแต่ว่ามันเป็นตึกแซกอยู่ข้างหลังเทิงนะ
อ๋อค่ะ
มันเป็นสอง
ค่ะ
แต่ว่าข้างหน้าเป็นมุกก็คือสองชั้นด้วยกันข้างหน้า
อ๋อทั้งหน้าสองทั้งหลังสองเนาะค่ะพี่น้อง
ตัวเป็นใหม่นี่บ่แม่นหรอกเฮ็ดเฮ็ดเพื่อซื้อน้ำยาซื่อๆ
ตัว ค่ะ ค่ะตัวเป็นตัวเป็นใหม่นี่คือเป็นชั่วคราวเนาะพ่อเนาะ
ชั่วข้าวชั่วข้าวเพื่อ
ค่ะประมาณสี่สเต็ปเนาะค่ะตัวบ้านเนาะ
ครับ
บ้านนี้เสานี่ยาวปานใดพ่อ
เสานี่เสานี่สี่เมตรสี่เมตรแปดสิบครับ
อ๋อ เสาหน้านี่สี่เมตรแปดสิบเนาะค่ะ
ครับ
บ้านนี้เสาด้านหลังเดี๋ยวพ่อซ้ำกันบ่
ทั้งเบิดล่ะมันเป็นเสาสี่เมตรแปดสิบบัดนี้
อ๋อทั้งเบิดเสาสี่เมตรแปดสิบแต่ว่าต่อขึ้นเดี๋ยวพ่อ
ต่อขึ้นเป็นเป็นดัง
ค่ะ
ดังมันขึ้นเมตรเจ็ดสิบครับ
เมตรเจ็ดสิบเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ตอนนี้ก็คือ มีมีเจ้าของนอนครับพ่อนี่
มันเฮ็ดบ้านแล้วก็คือว่าเฮ็ดเฮ็ดสองของนอนก่อนนะมัน
ค่ะมีเจ้าของนอนของน้ำค่ะ
ก็เฮ็ดสองห้องนอนล่ะครับ
ค่ะ
แต่ว่าห้องน้ำบ่ได้เฮ็ดในเรือนเฮ็ดทางใต้ครับมันสิมีภาคใต้ลงไปอีกนะครับ
ค่ะ ค่ะขออนุญาตเขาไปชมด้านในได้บ่คะ
ครับครับครับขึ้นไปเลยครับ
ค่ะ เดี๋ยวสิพาขึ้นไปเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะพื้นที่ด้านในบ้านนี่มีพื้นที่หลายปานใดครับพ่อที่ที่เห็นอยู่นี่เนาะค่ะเนาะ
ก็มันก็สิร้อยกว่าตารางเมตรอยู่แล้วครับ
ร้อยกว่าตารางเมตรเนาะค่ะตอนนี้มีห้องนอนอยู่สองห้องนอนเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ค่ะห้องนอนนี้มีพื้นที่ห้องละจักตารางเมตรค่ะ
มันเท่าไหร่มัน มัน กว้างสี่เมตรมันทั้งยาวมันสามเมตรห้าสิบสินะ
อ๋ออ๋อ ยาวสี่เมตรกว้างสามเมตรห้าสิบเนาะค่ะเนาะ
ครับครับ
ก็เป็นโล่งดีเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ก็ว่าหนูว่าเฮ็ดจังซี่ก็ดีได้แบบมันโล่งดีมันเย็นดีเนาะพ่อเนาะ
ครับโล่งเย็นครับ
ค่ะ ก็คือที่ต่อขึ้นไปนะคะตรงนี้นี่ตรงตรงที่สูงกว่าหมู่นี่ประมาณจักเมตรพ่อ
เมตรเจ็ดสิบครับ
เมตรเจ็ดสิบเนาะบัดนี้ตรงนี่เดี๋ยวพ่อตรงเสานี่นะ
โต๊ะโต๊ะโต๊ะหนาครับเมตรเจ็ดสิบโต๊ะโต๊ะทัดลงมามันจะเป็นห้าสิบ
อ๋อ ค่ะ
มันจะลงมาเรื่อยๆตัวนี้ก็สิประมาณเมตรหนึ่งไปสั่นนะมันจะไล่ลงมาตามระดับมัน
อ๋อ อ๋อไล่ไล่ลงมาตามระดับเนาะค่ะเนาะบัดนี้อิฐนี่ใส่ประมาณจักร้อยก้อนพ่อที่แอมทั้งเบิดนี่
เดี๋ยวนี้หมดไปแล้วสองพันครับตั้งแต่พื้นขึ้นมาไม่ว่าตั้งแต่มันก่อสองชั้นนะครับ
สอง ค่ะ อ๋อสองสองพันก้อนเนาะตอนนี้ก้อนละจักบาทพ่ออิฐนี่
ครับ ก้อนห้าบาทห้าสิบครับ
ก้อนละห้าบาทห้าสิบเนาะพื้นนี่เทขึ้นสูงจักเส้นพ่อ
เม็ดเม็ดหนึ่งครับ
เมตรหนึ่ง
โอ้ตั้งแต่พื้นรถเทเทพื้น
ค่ะตั้งแต่พื้นเลยค่ะ
เม็ดหนึ่งครับ
อ๋อเทพื้นขึ้นมานะคะระดับความสูงของพื้นนะคะพี่น้องเมตรหนึ่งนะคะเด้อ
เม็ดหนึ่งเม็ดหนึ่ง
ค่ะก็คือนี่ก็ปูพื้นปูหยังเรียบร้อยนะคะพื้นนี่เฮาเฮาใส่เฮาใส่เป็นปูนเป็นกระสอบหรือว่าปูนเป็น
เป็นรถที่แบกครับ
ซี่แพ็คเนาะค่ะคิวละจักบาทพอ
มันเบิดสิบสิบหาคิวครับ
สิบห้าคิวเนาะค่ะพี่น้องค่ะคิวละเท่าใดพอสิบห้าคิว
ครับ พันพันเก้าร้อยห้าสิบครับ
พันเก้าร้อยห้าสิบเนาะค่ะตรงนี้สิใส่หน้าต่างกระจกหรือหน้าต่างใหม่พอ
ใส่หน้าต่างกระจกครับ
หน้าต่างกระจกเนาะค่ะเนาะก็คือว่ามีห้องครัวห้องน้ำรวมในตัวบ้านนี่บ่หรือว่าแยกออก
บ่บ่บ่ได้เฮ็ดครับเพราะว่ามันสิได้ต่อลงไปอีกข้างหลังอยู่ครับ
ค่ะก็คือก็คือบ่ได้เฮ็ด
คือว่าบ่ทันแล้วนะ
ค่ะคือมันบ่ทันแล้วแต่ว่าตอนนี้เขามาอยู่แล้วเนาะพ่อเนาะแต่ก็สามารถอยู่ได้ในงบประมาณเพียงแค่
ครับผมอยู่กิน อยู่ได้บ่ครับ
สองแสน บาทเนาะพ่อเนาะ
ครับประมาณสองแสนกว่าเลยครับ
ค่ะ ค่ะก็คือว่าสันไทยนี่ซื้อเบิดหลายปานใดพ่อคร่าวๆนะ
ร้านไทยนี่มันซื้อเบิดห้าหมื่นประมาณห้าหมื่นนะครับ
ห้าหมื่นเนาะพ่อเนาะเป็นเกรดใดพ่อสันไทย
ครับ มันเกรดตัวนี้มันแพงกว่าหมู่ว่าหนาสี่สิบเนาะมันเป็นของยูสโคปหนาสี่สิบ
อ๋อ อ๋อหนาสี่สิบเนาะค่ะ
เม็ดหนึ่งเพิ่นขายให้เม็ดหนึ่งร้อยสิบแปดบาท
ร้อยสิบแปดบาทเนาะค่ะ
ต่อเม็ดครับ
ค่ะบัดนี้เหล็กเด้ค่ะพ่อเหล็กนี่ซื้อใส่เงินซื้อเบิดหลายปานใดคะพ่อ
เล็กนี่ก็ซื้อที่แรกเบิดแปดหมื่นเลยนี่
ค่ะ ที่แรกเบิดแปดหมื่นเนาะค่ะ
ซื้อเฉพาะหลังโต๊ะเฮือนนี่ตอนนี้ก็มาซื้อมาเล็กหน่อยเท่าเล็กเท่านั้นมาต่อมาเท่าหน่อยนะ
ค่ะ ค่ะรวมทั้งเบิดซื้อเหล็กนี่เบิดประมาณเท่าใดพ่อ
มันก็เกือบเกือบแสนอยู่แล้วครับ
เกือบเกือบแสนเนาะค่ะ
เฉพาะแต่เหล็กเพราะผมใส่เหล็กหนานะครับ
ค่ะ ค่ะบัดนี้เสาเดี๋ยวพ่อเสาทั้งเบิดนี่จักต้นก็
มันยี่สิบกว่าต้นเห็นบ่
ยี่สิบกว่าต้นนี่เสานี่เบิดประมาณจักบาทพ่อ
สามหมื่นครับเสาสามหมื่นกว่าครับ
สามสามหมื่นบาทเนาะค่ะเนาะ
ผมใส่เหล็กใน
อ๋อเสานี่เป็นเสาหนาใดพ่อ
เสาหน้าหกแล้วผมใส่เหล็กในนะครับ
อ๋อใส่เหล็กใหญ่เนาะค่ะเนาะ
ครับ สร้างพิเศษนะครับ
ค่ะก็คือว่าค่ะซื้อ
เพราะ มันสูงก็เลยอย่างว่ามันบัวทนเลยใส่เหล็กใน
ค่ะ ค่ะสมมุติว่ามีพี่น้องอยากสร้างบ้านก็พอจั่งซี้พ่อจั่งซี้นะคะพ่อรับสร้างบ่
มีมีทีมงานรับสร้างอยู่ครับเพราะว่าร้านจะเป็นสร้างนะ
ค่ะ ค่ะรับสร้างนี่รับเป็นรับงานแนวใดพอแต่เป็นตารางเมตรหรือว่าเป็นเสาค่ะ
เป็น ถ้าเป็นเป็นเสาครับต้นละต้นละพันกว่าบาทนี่นะครับ
ต้นละพันเนาะค่ะเฉพาะยกโครงมุงหลังคาเนาะค่ะ
ยกโครงมูลค่าครับ
ค่ะ คันเฮ็ดแล้วเบิดทางหลังนี่ก็คิดเป็นตารางเมตรเนาะพ่อ
คิดเป็นตารางเมตรกอวิเศษเป็นตารางเมตรเลยนะเป็นเทพื้นนะกอจากครับ
ค่ะ อ๋อก็คือ ค่ะคือการก่ออิฐการฉาบการเทพื้นการปูกระเบื้องการติดฝ้าบ้านเฮาเพิ่นสิคิดเป็นเป็นชิ้นนะคะพี่น้องเป็นบ่ได้คิดรวมทั้งเบิดเนาะพ่อเนาะ
บ่ได้คิดรวมครับ
คิดเป็นเซตเป็นเซตนะคะพี่น้องค่ะก็คือว่าเซตนี่ก่ออิฐนี่ก็จะคิดเป็นตารางเมตรละตารางเมตรละจักบาทพอก่ออิฐนี่สมมุติว่า
ตอนนี้
รับก่อนะคะ
มันว่าผมบ่ฮู้ผมบ่ได้จ้างเป็นตารางเมตรนะครับ
โอ้โห ค่ะ
เพราะมันเฮ็ดเองนำนะตัวนี้
ค่ะ อ๋อแต่ว่าพอมีทีมงานสร้างเนาะค่ะเนาะสมมุติว่ามีพี่น้องสนใจอยากจะสร้างนะพอมีเบอร์โทรบ่คะ
ครับมีมีมีครับ ก็ มีมีอยู่ครับมีอยู่ครับ
ค่ะเบอร์หยังคะ
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
แปดหกสอง
แปดหกสอง
หกห้าศูนย์สี่
หกห้าศูนย์สี่เนาะค่ะชื่อว่าพ่อหยังคะ
ตัวนี้สร้างพรสร้างพรก็ได้ครับ
สร้างพ่อเนาะค่ะพี่น้องสร้างพ่อโน่นโฮมเนาะค่ะเนาะสามารถติดต่อเพิ่นได้
สร้างพรโนนโฮมเหมือนกันครับ ว่าผมจ้างเพิ่นแล้วมามาซอยเฮ็ดนะก็ก็เป็นพี่น้องกันนะ
ค่ะ อ๋อค่ะ กะกว้างใหญ่แห่งเนอในงบประมาณเพียงแค่สามแสนบาทได้พี่น้องแต่ว่าสามารถเขามาอยู่ได้เนาะพ่อเนาะ
เพราะว่า อยู่ได้ครับ
สามารถอยู่ได้โดยที่แบบกว้างขวางแห่งพื้นที่บ้านนะคะ
ครับ
แบบว่าบ่บ่อึดอัดเลยนะคะอยู่ได้หลายคนเนาะพ่ออยู่ได้เป็นสิบสิบคนนะก็คือครัวกับห้องน้ำเขาก็แยกออกไปทางนอกเนาะพ่อเนาะก็คือบ่ทันได้แล้วตอนนี้ค่ะ
ครับ ครับแยกไปข้างนอกครับ เพราะว่ามันเอาไว้รวมบ่ได้แต่มันกันรวมมันจะอึดอัดมันจะแคบแห้งมันบ่เป็นตาอยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นครัวกับอ่าห้องน้ำต้องแยกออกไปจากตัวบ้านนะพ่อเนาะ
เพราะมันจะมันจะได้ยกออกไปอีกครับ
ค่ะ ค่ะก็คือว่าพื้นที่บ้านนี่ แบบแล่นเล่นปั่นจักรยานเล่นก็ได้นะคะพี่น้องเพราะว่ากว้างอีหลีเนาะค่ะเนาะเดี๋ยว
ฝนตกเด็กน้อยก็มาเล่นเล่นพ่อแล้วมีหมองอยู่
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวอ๋อยจะพาไปชมด้านนอกอีกครั้งหนึ่งนะคะพี่น้องจะเป็นบริเวณด้านหน้านะคะพามาเบิ่งอีกครั้งหนึ่งค่ะคืองบประมาณสามแสนบาทนี้นะคะพี่น้องบ่รวมด้านหน้าเด้อด้านหน้านี่คุณพ่อเพิ่นเฮ็ดออกมาชั่วคราวนะคะเพราะว่าเพิ่นรับซื้อน้ำยางนะคะพี่น้องอยู่ที่อยู่ไสก็พอบ้านโนนโฮมเนาะ รับซื้อน้ำยางพี่น้องท่านใดสนใจอยากขายน้ำยางก็มาได้นะคะที่ร้านชุนเจริญพืชผลนะคะพี่น้องอยู่บ้านโนนโฮมเนาะก็โฆษณาให้เพิ่นนำเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะมาขายน้ำยางให้พ่อเพิ่นได้เด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะบริเวณด้านหน้าเนาะก็คือทั้งหน้านี่บ่รวมในสามแสนเด้อพี่น้องเด้อตัวบ้านก็เป็นทรงโมเดิร์นค่ะพี่น้องแบบ ก็งามอยู่ค่ะคือในงบประมาณสามแสนนะคะพี่น้องตอนนี้ก็สามารถเขามาอยู่ได้นะคะพี่น้องเขามาอยู่มาอาศัยได้เนาะค่ะเนาะเพราะว่าบ้านโล่งดีนะคะบรรยาแบบบ่อึดอัดนะคะพี่น้องอยู่ได้หลายคนแห้งนะคะบ้านหลังนี้เพียงในงบประมาณเพียงแค่สามแสนบาทนะคะที่งบประมาณที่ใส่ไปตอนนี้เนาะ บ้านนี้สร้างเพิ่นก็ตั้งจ้างตั้งหากันนำนะคะพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะคะอ้อยก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องเนาะค่ะที่กำลังคิดจะสร้างบ้านสไตล์โมเดิร์นสักหลังหนึ่งนะคะบางบางท่านอาจจะคิดว่างบสามแสนนี่สามารถสร้างบ้านได้ได้แบบว่าแล้วก็อยู่ได้บ่สามารถสร้างได้แล้วก็อยู่ได้นะคะพี่น้องในงบประมาณเพียงแค่สามแสนบาทเด้อค่ะเด้อก็ได้หลังใหญ่แห้งนะคะพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะคะอ้อยก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องเนาะค่ะที่กำลังติดตามรับชมคลิปอยู่นะคะแล้วก็มื้อนี้อ้อยก็ต้องขอบคุณคุณพ่อเจ้าของบ้านนะคะแล้วก็ขอบคุณพี่น้องที่เขามาติดตามรับชมคลิปเนาะค่ะจังใดก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้อ้อยได้เฮ็ดคลิปต่อไปในเด้อพี่น้องสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ